แต่เก้าน่ะทีมงานเขาไอ้เตียงเนาะใช่เจ้า
แม่นล่ะ
ใช้บริการเนาะ
เขาเบาลี่บ่ยังแบบ
ตลอดเนาะ
ระบบสมบูรณ์แม่น
ช่วงน่ะ
แม่น
อ๋อ
เพิ่นไปหลายหม่องหลาย
แม่นหลายพ่อน
จวดจาดอะไร
ไป
ชาติหลายหม่อง
อยู่บ้านไหนไอ้บ้านแท้ๆนี่
บ้านบ้านนาทราย
โอ้อยู่นาทราย
นา
แม่น
เอ้ปากทางเวบ้าน
ปากทางแว
โอ้โหสุพรบาโออยู่ฮู้จัก
ข่อยบ่ได้ฮู้จักเลยเพิ่นโทรให้ได้
เพิ่นโทรให้บ่ถ้ามาปานนี้ฮู้จักเนาะ
เข้าหากันจะจอดำเลย
เพิ่นยังฮู้จักชื่อเจ้าได้บ่โอลิ
ทางอันนั้นเด้ทางอันป้าแตวหันแล้วว่าเออเราสิหาเองก็เลยให้เพิ่นหา
เอา
เพิ่นว่าสิหาเองก็เลยให้เพิ่นหาข่อยน่ะ
เออ
ก็เลยให้เพิ่นหาล่ะเพิ่นก็เลยควานหาทั้งนั้นทั้งนี้แล้วเพิ่นก็ไปหาพ่อบ้าน
เอา
ถือว่า เจ็ดพัน บาทตามตกลงกันพี่น้องเนาะสอง สี่ หก เจ็ด
เจ็ดพันบาท
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว
เรียบร้อย
ถ่ายบ่บ่แนว
ได้เงินสุกอยเด้อให้เจ้ามาส่งเลยเด้อได้เป็นลูก
อ้าวบาทนี่
แต้วนะ
นับก่อนเนาะ
โอเค action
นับก่อนเนาะ
นับก่อนนับก่อนนับก่อน
จับขึ้นได้ไหมจับขึ้นแม่ข่อยถ่ายเจ้านี่
สอง
เงินคอยเสีย
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
โอ้
เจ็ดภาพเด้อ
เจ็ด
เจ็ดภาพเด้อ
เอา
เจ็ดพันเจ็ดภาพพอดีเลย
นับ
ใจครับใจ
โอ้ย
โอเคพี่น้อง เอ้า
เรื่องไหนช่าง
ช่างเพิ่นสิเมื่อแล้วบ่
ช่างเพิ่นสิเมื่อก็โอเคบาทเนาะ
อ่าพี่น้อง
เอามานั่งเชิญเพิ่น
พบพ่อกันอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเอ้ยเปาลีสิได้
เอาเงินให้เพิ่น
เอาเงินให้เพิ่นได้เพิ่นสิเมื่อเลยเอ้า
ตามตกลง
บ่าววัดเอารถเจ้าออกแม่
งานรถเพิ่นต่ำบ่
รถเพิ่นต่ำไหน
เงินได้บาทนี่เนาะ
เออ
จ่ายเงินบ่
จ่ายเงินจ่ายเงิน
ตามตกลงกันไว้ได้เจ็ดพันบาท
เดี๋ยว ขอไปชุบรถไปก่อน
เงินเท่าไหร่
เออ เราตั้งธรรมดาห้าพันกว่าเจ็ดพัน
อยู่ใช้ละห้าพันนะบอกคนนี้ติ
ไปนำมาให้แน่เนาะ
เออว่ามั่วจั่วหลายเจ้าน่ะ
บ่ห้าพันห้าพัน
นำมาให้ข่อยผมเด้อข่อยก็สิซักเอาจักห้าหน่วย
แต่เขาเขาเขาจะคิดเปอร์เซ็นต์นั่นหรอกแม่แหละ
มาเงินนะขอได้พันหนึ่งมีหกพันหนึ่ง
ยืมบ่
ขันยืมขันคอได้ให้บ่นี่
บ่ให้ได้
เออยืมใช่
อ่า
บ่วัดบ่ให้ขอได้ดิตามตกลงกันเจ็ดพันไว้
แม่นแม่นเจ็ดพัน
เอาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ฮะถ่ายเอาบาโอลีก่อนพี่น้อง
อย่าถ่ายคอยเป็นพระเอกเลยนะ
งานนี่ บาบาโอลีเป็นพระเอกได้พี่น้องเอ้ยเที่ยวนี่งานนี่ฮะ
เฮ็ดอะไรเจ้าสิปลุกในเทินลุกมาเก็บนั่นได้
เดี๋ยวเราเมื่อยแห้งนะ
เราเฮ็ดเวียกไปครับ
ว่าเดี๋ยวแต่เมื่อยก็ได้
เมื่อยจัง คนกำลังดีใจเมื่อย
แม่นนะ
บ่เอาซะหน่อย
มานั่งก็ได้นั่งนั่งก่อน
เออเดี๋ยวก็
เจ็ดพันบาท
น้ำในล้างมือก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งพักผ่อนก่อน ยังไม่ทันคำทีมือหอดบ้านกันดิ ทันคำทีมือ
พอเบาลิยังมาไหน หอบเงินก้อนโตให้
อุ้ย
เบาลิยังมาค่อยไหน
ยังมาก่อนตู้
โอเค
อย่าให้ค่อยเป็นพระเอกหลาย
ให้เจ้าไปพี่เอกแน่
แม่น
มื่อนี้หาขอสลาชีเจ้าไปพี่เอก
ข่อยสิบ่ขอ
อ่ะ มานั่งพี่นะนี่มานั่งพี่
ข่อยสิบ่ขอเป็นพระเอก
จ่ายเงินต้องมานั่งให้เห็นนะเนาะ
แม่น นับให้เพิ่นเบิ่งไหนเบาลิ
แม่น น่าไปเพิ่นเบิ่งน้ำ
แต่แต่เก้าน่ะทีมงานเขาไอ้เตียงเนาะใช่เจ้า
นั่นแหละข้าวบะเตียงข้าวเบาลี่บ่ยังแบบ
ใช้บริการเนาะ ตลอดเนาะ
ตะบกสมุนแม่น
ช่วงน่ะ
แม่นแหละ
อ๋อ
เพิ่นไปหลายหม่องหลาย
แม่นหลายพอน
จวดจาดอะลี
มันไปนะ
ตัวชาติหลายหม่อง
อยู่บ้านใดไอ้บ้านแท้ๆนี่
บ้านบรรณทราย
โอ้อยู่นาทราย
นาทราย
แม่นแม่น
เด้ปากทางเวบ้านข่อยนะ
ปากทางแว
โอ้สุพรบาโออยู่ฮู้จัก
ข่อยบ่ได้ฮู้จักเลยเพิ่นโทรให้ได้
เพิ่นโทรให้บ่ถ้ามาปานนี้ฮู้จักเนาะ
กลายไปกันมาอยู่กับพวกเข้าหากันจะจอดนำเลย
เพราะว่า
เพิ่นยังฮู้จักชื่อเจ้าได้บาโอลี
ทางอันนั้นเด้ทางอัน ป้าแตวหันแล้วว่าเออเราสิหาเองก็เลยให้เพิ่นหา
เอา
โอ้
เพิ่นว่าสิหาเองก็เลยให้เพิ่นหาข่อยนะ
เลยเลย
ก็เลย ให้เพิ่นหาล่ะเพิ่นก็เลย ควานหาทั้งนั้นทั้งนี้แล้วเพิ่นก็ไปหาพ่อบ้าน
เอา
เพิ่นบ่ ถือว่า เจ็ดพัน บาทตามตกลงกันพี่น้องเนาะ สอง สี่ หก เจ็ด
เจ็ดพันบาท
ถ่ายเอาเด้
ถ่ายแล้ว
เรียบร้อย
ถ่ายบ่บอสแนว
ได้เงินสุกอยเด้อให้เจ้ามาส่งเด้อ ได้เป็นลูกน้องเขาเต้านะ
อ้าวบาทนี่ นับก่อนเนาะ
โอเค action
นับก่อนเนาะนับก่อนเนาะ
นับก่อนนับก่อนนับก่อน
จับขึ้นได้ไหม
หนึ่ง
จับขึ้นแม่ข่อยถ่ายเจ้านี่
สอง
เงินคอยเสีย
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
โอ
เจ็ดพันบาท
เจ็ดภาพ้เด้อ
เจ็ดพันบาท
เจ็ดภาพเด้อเจ็ดพันเจ็ดภาพพอดีเลย
เอาไป นับฮะ
ใจขอบใจ
โอ้ย
เอ้า
แล้วสิเมื่อก็บ่ได้เมื่อบาทนี่
แมน ตายเลี้ยวกันมานี่
บ่วัดก็อยากนับคือกัน
ถึงน้ำประกาศบนเมื่ออีกเทื่อ
นับ
นั่งลงนั่งลงบ่วัด
จักใบอันนี้
จนสิลืมบ่บ่เฮ็ด
หนึ่ง
สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด
แปด
แปดเอ้า
เอา
ค่อยนับเกินแปด
อย่าไปอย่าไปอ้อแอ้หลาย
เอาพี่น้องเลยอันนี้ก็
ครบ ครบจุดเนาะ
เรียบร้อยเจ็ดพันตามครบจำนวน
อ๋อ
ครบตามจำนวนเนาะ
ครบตามจำนวน
ก็คือเป็นเงินบาทแท้ๆเงินไทยแต่มาใช้อยู่ลาวเอาเอาเลยมอบมาต้นเลย
เอานับก่อนนะนับก่อน
ขอบใจขอบใจ
ดำบ่ได้บ่เฮ็ดนะ
ตัวเลขตัวเลขลืมไปแล้ว
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
บ่ว่าดอกบ่วัดว่า
เอาครบหน่อยเนาะ
ครบครบมาขอบใจขอบใจขอบใจหลายๆเออ
เอาขอบมก ขอบมกขอบใจหลายๆบัดนี้
ขอบใจขอบใจ
อ้าวโอเค
อ่
ขอบใจ
โอเคขอบใจหลายๆครับ
า ไปฮะ
ครับแล้วบัดนี้เนาะ
มา
แม่นสิครับแล้ว
โอเคโอเคโอเคขอบใจได้ขอบใจ
ถ้ามีงาน
ไปบ่ขอบใจเด้อ
มื้อหน้ามื้อใดคันว่านั่นก็เข้าหากันเด้อ
ถ้ามีงานจะได้ใช้บริการอีกเนาะ
โดยโดยโดยไอ้
โอ้ย
เห็นดาวว่าเห็นเกกาละหามขึ้นมาได้
เกะกะอยู่
หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง
หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งหามขึ้นมา
โอ้
เบิ่งดูฟ้า
ไม่ต้องห่วง
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาจุดจุดเบาลิชนกล้องบาบอสรถ
อ่า จงไว้วะ
บ่ต้องจงไว้ดอกบาบอสตั้งไว้
เรียบร้อยแล้วป้า
เรียบร้อยป้าแตวก็มาวันนี้ฮะ
อ่า ป้าแตวมาเบิ่ง
เอาบ้านมาอยู่อยู่เพื่อนมาเนาะเทียงมัน
โดย
บ่ฮู้นะเขาก็บ่ได้ทันได้ไป
เรียบร้อยป้าแตวเอ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยพ่อแม่
อ่าพี่น้องเอ้ย
โอ้ยดีใจนำ
พี่น้องป้องปลายปะเนี่ย
ดีใจน้ำเพิ่นเนาะ
โอ้โอกน้ำน่ะแห้งคัก
ดีใจดีใจ
เฮงเฮงน้ำนะอืม
แห้ง ดีใจดีใจนำโอ้ยใจชูแหละ
อันเมื่อไหร่มาได้เข้ามาหากันมันจะง่ายล้มแบบคนตรงมันจะง่าย
โอเคโอเค
ใจขอบใจครับปะเด้อ
โดยโดย
โดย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 
แก้มาทุกคน
โอเคเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
อยู่ดีไม่แห้งง่ายเดินทางปลอดภัย
อยู่ดีแห้งเพื่อแหละงานหนักงานนายใส่บริการไหม
โดยโดยขอบใจขอบใจ
โดยขอบใจคือกัน
อ้าวนี่ละพี่น้องเอ้ย
เบิร์ดเอาเงินให้ค่าน้ำมันป้าแต๋ว
โดย
เราแล่นก็เมื่อยเลย
แม่นเพราะว่าเราไปหาสองเจ้าสามเจ้าเลย
นะ ชื่อน้ำส้มน้ำหวานเด้อป้า
เออเขาบอกเข้าใจเด้อบุญคำนำสู่โอ้ย
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
เราก็ไปสองเจ้าสามเจ้าได้สิว่าเราโทรนำโทรตามนะ
แล้ว แล้วเสียว
บ่ได้เนาะปะ
อันนี้ไปส่งเพิ่นมาเลย
มีแต่ว่า
ให้เธอตื่นแล้ว
ตื่นแล้วกินข้าวบ่หรือว่าเฮ็ดหยังว่าเถิด
ใบหนึ่งก็บ่ต้องให้เด้อสิ
ไอ้บ่เทิดลูกมาม่วนโป๊มบัดนี้พี่น้องเอ้ย
แม่น
ได้ยังเนาะ แม่น
แม่นเอาจักเอาหยังไปส่งเพิ่นได้เถิด
ใส่กระสอบไว้แล้วใส่กระสอบมา
กู้กู้บัดนี้เถอะ
เพราะว่าเฮาต้องต้องเอาเพิ่นมาต้องไปส่งเพิ่น
ให้ระวังนะเบิ่ง เด้อบอกให้
ได้แล้ว
ขอเถิดไปไปลองเมืองก่อน
พ่อแม่เดี๋ยวยังนี่
ไปลองเมืองช่างก่อน
นู่นนู่นออกไปไปตันทางทั้งนั้น
พอลูกแพทย์
วิทย์อยู่วิทย์อยู่
โอ้ย
วิทย์บ่พอเถิดวิทย์บ่
วิทย์อยู่พอแพทย์เบื้องทางแล้วลองมึงอยู่ไอ้เถิดออกอยู่ป่ะคักได้โอ้หุ่นได้หลอกไปอีกโอ้สุดยอดหน่อยเถิดเนาะ
อ้าโดแห้งเลยพี่
โอ้โอ้จะขึ้นน้ำมันนะต้องมัดไว้ได้แบบนี้
ต้องหา ตีมูไว้บ่ได้ฮะ
เอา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 ยางตีมูไว้
เอายากินลูกเก้าคิวก็ได้ปรับแซ่เอาหน่อยนึง
ล็อกเอาเนาะ
แม่นแม่น
โอโอเคโอเคเถิด
ขุนเนาะยังขุนเนาะ
ยังขุนเขาต้องมันโยกเอาแหละมีแต่ว่าเขานี่แหละบ่เถิดเลยเมียนสายเมียนหยังให้สร้างเพิ่นแล้วก็เอาจักรไปส่งเพิ่น
กูกัน
กู้แล้วก็เอาจักรไปส่งเพิ่นเนาะ
เป็นยังไงนะ
โอ้ยค่อยๆ
ไปดีเด้อ
คือหอมแท้นะ
ไปที่ตู้ท่านน่ะ
อ้าวค่อยๆซีนนี่
ป๊าดตัวในใช้สิกินข้าวอีกแล้ว
เอ้ย
บ่รู้ฮะ
นี่
อ๋อเป็นแต่แซ่บแท้สบาย
ค่อยๆใส่ผักแบบบ่ซอย
ไปอาบน้ำอาบนังมาแล้วสิกินข้าวอีกพี่น้องเอ้ยกินข้าวแซ่บ
จะบ่กินน้ำเฮาบ่พ่อน้องแพทย์
กินรสกินรสสบาย
สิเมื่อไร
โอ้ยไปมือหน้ามือหน้าจับโบเบอร์จ้าน่ะ
กินเลย ผู้ใดโทรมานะ
จังผมมากันโทรเท่านี้นะ
บาบอส ไผนะ
แชทชวนนะ
ไผนะ
แชทชวนเช้านี้คือผมมากินลาบงัวน้ำกัน
โอ้บ่เวียงชัย <laughs>
<laughs> ก่อนกันนี่คือการอุกอยู่เดี๋ยวนี้
เอ อ
ร้อยสองร้อยกับเวลาห้าเวลาหกกับใครอยู่หรอกเลย
มีเรื่องด่วนบ่เพิ่นโทรมา
เรื่องด่วนเพิ่นตัดผม้
โอ กำลังตัดผม
นะ
เพิ่นตัดอยู่ใช้ตอนนี้บ่บอส
ตัดอยู่ชินุ
เราต้องไปตัดน้ำเพิ่น
ค่อยก็สิไปตัดผมค่อยก็ยาวแล้ว
ถ้าคอยในเด้อบ่เวียงชัย
บ่แล้วมื้อหน้าพุ่นแล้วบัดนี้
คอยสิไปตัดผมน้ำนี่
กำลังถ่ายคลิปสิ
ถ้าพ่อลูกแผ่แน่พ่อลูกแผ่จะไปตัดมือนี่เดี๋ยวนี้
มาโดดไหน
เพื่อเพื่อเมื่อฮอดเพิ่นก็
ไปอยู่ไหนแผล
โอเคโตโอเคถ่ายคลิปมันฮอตเช้านาทีก่อนข่าวสิฮอดก่อนข่าวสิว่าป้าในคลิปจะถ่ายได้นี่นะ
เมื่อแล้ว นี่พี่น้องเอ้ยเราเบิ่งเบาเทิดให้เราเก็บสายเก็บหยังม้วนไว้แล้วก็เอาจักเอาหยังไปส่งเพิ่นนี่เราทางแฟนเอิร์เติร์ดพี่น้องเอ้ยเบาเทิดเฮ็ดเบาดีนะนะ
ปัดน้ำมันเฮ็ดหยังบ่กระไร
โอ้ยบ่ได้เปลืองเนาะ
ฮะ
บ่เปลืองเนาะ
บ่ดูบ่บ่ป้าไว้เนี่ยบ่ดูเลยจ้ะเนาะ
ผู้ใดสิบ่บ่บ่ดูดได้เอาใส่ของเพิ่นเราต้องเผื่อไว้อยู่แล้วใส่เพิ่น
ได้น้ำเพิ่นเนาะ
แม่นเอาน้ำเพิ่นอยู่
คักรุ่นนี้ข่อยสิซื้อรุ่นนี้บัดนี้
คักแล้วพุ่น
ง่ายเลยเนาะ
ง่ายรุ่นนี้บ่ได้ซื้อแบบนี้ได้ไหมบ่ได้บัดนี้
จักพันเนาะ
เจ็ดแปดพันนี่แหละ
พ่อซื้อทั้งสี่ห้าพันเนาะ
สี่ห้าพันแล้วจากจีนนะนะมีฮอนด้ามาจาก
หวาเจ็ดแปดพันบ่เฮ้ย
หมื่นปลายไม่เท่าไหร่นะ
แม่นเจ็ดแปดพันเป็นไปบ่ได้ดอก
เจ็ดแปดพันนี่แหละ
ฮอนด้ามันหมื่นปลายตัวใหญ่นั่นก็ได้
นี่เป็นตัวน้อย
ตัวน้อยนี่ก็
แพงกูจักกันนะได้พอแผลเลย
จากเฮือนะอ่ะเราของไพ่ว่ายังแพงกว่าตัวนั้น
จักเฮืออะไรนี่
จากเฮือบอกของไพ่ว่าแพงกว่า
จักเฮืออะไรนี่ พ่อก็ชื่อมื่นซี่ใหญ่กว่านี้ฮอนด้า
แม่นหมื่นสามหมื่นสี่นะตัวฮอนด้าตัวใหญ่นะ
ตัวนี้มันตัวน้อยเนี่ย
ตัวน้อย
น้อยอยู่น้อยแต่มาจักเฮือแพงกว่า
ตัวน้อยอยู่แก่บ่
น้อยหลายปี
บอกไพ่ช่างว่าวแท้
ไปหัวเนาะ
บอกไปอยู่หัดเจ้าช่างกับหาหกหน่หาหกหน่วยเพิ่นว่านะมือหนึ่งหาหกบอล
มือหนึ่งเลย อ่าดีใจเนาะ
โอ
ที่ว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นนะ
้ ดีใจบ่เว้านี้
เบารีว่าจะให้เพิ่น
เสร็จสิ้นไปพี่น้องเอ้ย
ว่าจะให้เพิ่นขอบบุญขอบคุณแล้วเบิ่งสถานการณ์เอ้ยใบแล้ว <laughs> ที่ขอบบุญขอบคุณได้บ่ไปไปเบิ่งไป
เอาเว้าลิถ้าว่ามื้อนี้บ่ได้ก็มื้อหน้าก็
มื้อนี้
แม่น
เบิ่งอารมณ์แล้วก่อนได้พี่น้องเฮาต้องเข้าใจได้แต่เป็นคุณเฮานี่แหละ
ให้เพิ่น มื้อหน้าก็จังให้เพิ่นขอบบุญขอบคุณมื้อใดเราอารมณ์ดีแน่พี่น้องก็เบิ่งอารมณ์เรานำพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ไทเฮานี่แหละพี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นโอ้
ครูส่งเพิ่นนอนพักผ่อนเต็มที่มาแรง
บ่เทิดไก่บ่อันเพื่อนเพิ่นน่ะไก่บ่เพื่อนเพิ่นน่ะโอ้ใกล้ๆนึงแคมให้หน้านี่โอ้ยเอาไปส่งเพิ่นนั่นละ
บ่ยากแล้วซะเนาะ
บ่ยากแล้วซะ
เพื่อนบ่
เรียบร้อยเรียบร้อยบาทนี่พี่น้องเอ้ย
น้ำก็ดูดเอาเลย
ดีมกดีใจพอเทิดได้สร้างได้น้ำได้ในพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้เฮือนได้ซ่าน
ได้เฮือนได้ซ่านล่ะ
ได้มองอยู่มองเช้า
แม่น
ห้องน้ำห้องในต่อ
มีแต่ว่าเตรียมห้องน้ำห้องในบาทนี่
ดีใจอยู่ว่าอันเพิ่นเจ้าน้ำให้นี่
ห้องน้ำนี่
กินลาบงัว
สิเฮ็ดแถวนั้นได้เนาะบ่บ่เนาะข่อยว่า
โอ้แจทั้งนั้นแหละ
แจนั่นเหมาะชุดแล้วข่อยว่า
อืมเอานมบ่เป็นนมบ่เอออ่ะพานมอ่ะพานมขอบใจเด้อแม่เด้อเว้าหน่อยแม่
เอาหนึ่งเอาเอาใหม่ละ
อ่ะพี่น้องเอ้ยพูดบ่เทิดกำลังเก็บกู้ทรายตอนนี้กล้องอาจสิมืดแน่พี่น้องเนาะเบาลีลองบ่
ตัวน้ำแห่งหลายแท้
น้ำแห้งน้ำแห้งมันเป็นหน้าฝนน้ำยังแห้งอยู่
แล้วว่าว่าเห็ดหูน้ำอยู่สามหูสามสาย
ปาโตเพิ่นรับประกันถือว่าดีแล้วค่อยว่าถ้ามันหักมันเพน่ะเพิ่นบ่รับประกันถ้าว่าน้ำบ่ออกน่ะเพิ่นรับประกันมาเจาะให้ไหม
แล้วจะให้เธอเก็บไม้นี่เนาะ
เออแล้วก็ให้บ่เทิดคอยเก็บไปไม่ต้องเก็บถิ่มไว้เท่านั้นแหละ
ได้น้ำบาดาล
แถวไว้หัวนั่นแหละ
เฮ็ดหัวเฮ็ดหยังเอาบัดนี้เนาะ
แต่เฮาแม่นแต่เฮาก็สิได้กลับแหละบัดนี้พี่น้องเอ้ยจบคลิปนี้ก็ได้เนาะ
น้ำไปไว้พุ่นบาดนี่
ไว้ใช้เบาดิไว้ข้างพุ่นเป็นได้ทางป่าดำเนินน่ะ
มันว่าไกลเฮือน
แม่นบ่คอยว่าไว้ปลูกผักปลูกหญ้าแถวนี้มันสิบ่เหมาะบ่
ไก่บ่เจ้าอยากได้ไก่บ่ไก่ก็พูดเล็กอะแจพูดเล็กเนาะ
บ่นะแถวแถวป่าละเมินนี่นะคอยว่า
ต้องไว้ค่อยอยากไว้แอบๆนะความหมายของค่อย
แอบๆแล้วน่ะ
เนาะ
<laughs> แม่นแอบๆเจ้าบ่ซี่มาพี่มันบ่แอบได้อยู่พี่
แล้วนี่แกมัวทางนี้เลย
พุ่นแอบอยู่พุ่นเพราะว่ามันติดทางเด้ของน้ำติดทางมันบ่อันนั้นค่อยว่า
เราเฮ็ดห้องเราจะเราเฮ็ดไหนนะ
ได้แล้วว่ะ
ไหหน้าก็ปล่อยน้ำลงไหหน้าเลยทางนั้น
ทางนั้นทางนั้น
ไปยาไปเลยทางนั้นก็พอดีคักเลย อันนี้ปล่อยลงหนทางบ่ทางเพื่อนบ่หมู่เว้าอีกได้
เป็นไรเขาลูกแพทย์
โอ้ต้องแผดให้ค่อยดีนี่
ให้
บ่แม่นหาย
เฮ็ดห้องน้ำใส่ทาง
ให้เบา
นี่ครับปรึกษาไปว่าเขาปรึกษากันเด้
เชื่อดอกบ่เชื่อบ่เชื่อ
อ่าบ่เชื่อกันเดี๋ยวนี้นะ
เธอเราเก็บกู้ละ
เก็บกู้แล้วบ่เถิดก็ได้พี่น้องที่นี่เราอันนั้นพักผ่อนไปอันนั้นได้เราก็ได้
เดี๋ยวพานะบาบอสมีเชื้อไผ่ดิเนาะ
แม่น
บ่แล้วมื้ออื่นบ่ยังสิบอกข่าวนี่มันเมื่อยแห้งนี่
โอ้
ไอ้เลิศ เออ
ยัง
จะมากินข้าวปะ
โอ้กินข้าวก่อนก็ได้บ่เธอเดี๋ยวจังไปส่งเพิ่นก็ได้
จะจบคลิปก่อน
เพราะว่าอยู่ในบ้านอยู่ใกล้ๆนี่อยู่หิมหัวนี่
ไปจังให้แล้วไปส่งก็ได้
เจ้าจังเมื่อบ่
เจ้าพาเมื่อเราไปส่งกำลังก็ได้หรอก
บ่แล้ว
ข่อยยันบ่ฮอดนั่นแหล้ว
มามาเจ้ามาขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเจ้าหน้าใหม่ก่อนมา
มาที่ไปส่งกับไอ้เทิดเองดอก
มาก่อนมา เจ้าผู้เดียวก็ได้
หายไป
มาขอบบุญขอบคุณ
เจ้าเจ้าไปส่งเองนะบ่เถิดเด้ออย่าให้เราไปส่งเด้อ
อืม
อืม
ไปไปนั่งขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่น
เนาะ ให้พ่อน้องแพทย์พาว่าหรือข่อยพาว่าเนาะหรือข่อยพาว่า
อ่ะอ่าเจ้าเข้าไปนั่งนำบ่เถิดเด้อก็ได้
ขอบคุณขอบคุณเด้อ
เบาคำไพ่พร้อมได้
ตู้ ขอบคุณขอบคุณน้ำพ่อแม่พี่น้องแล้วก็น้ำ เอฟ ซี แล้วก็น้ำผู้ใหญ่ใจบุญเด้อ
ไอ้เทิดเราพักผ่อนละเราตื่นมาแล้วเราเหงานอน อ่ะมาดิ เดี๋ยวสิขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก็ได้พ่อน้องแพทย์เลยเนาะ
โดย
อ่ะเบาลี่ก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี แม่นันชิลิ
หนบมือบ่เถิด
เพิ่นได้เจาะน้ำเจาะในให้ไอ้เทิดกับเอ้ยใบเนาะในมื้อนี้ ก็จนแล้วจนทั่วแล้วเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อขอให้เพิ่นความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมี แต่หลายๆอย่างครับมีแนวเพิ่นสิซอยอีกอยู่แต่ว่าเฮาก็ยังบ่ได้บอกได้นี่
โดย
เนาะก็มีแนวเพิ่นสิซอยอยู่เพิ่นก็รอเบิ่งเจ้าเพิ่นว่านะกับเจ้าสิคิดจังไดเฮ็ดจังไดวิถีชีวิตของเจ้าหั่นนะเนาะได้ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆยกมือขึ้นได้เด้อ
แม่น
สาธุ
เอาให้บ่เทิดลองเว้าดู
อ่า ว่าเป็นบ่
ขอบขอบบุญขอบคุณ
เป็นลึกๆลักๆคือไผวะ
ขอบบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจเพิ่นน่ะนะ
เอาเป็นเป็น
สาธุ
แม่นไม่มีแต่ว่าเอาขอบบุญขอบคุณว่าว่าตามข่อยก็ได้นะ
ขอบคุณขอบคุณเพิ่นเด้อขอบคุณ
แม่นแม่นเว้าตาม
ว่าตามข่อย
ขอบคุณทาง
เว้าเลยก็ได้
มาว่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 า
แม่นันที่ดีหลายเด้อแทนบ่เถิดสาธุ
เราต้องหัดเว้าแหล้วเว้าเถิดเด้ย
แม่นฮะฮะ
เราบ่เป็นเราก็ต้องหัดเว้าแหล้ว
แม่นแม่นแม่นก็คือให้ ก็คือที่เอาไปส่งแบบนี้ เอาไปส่งเอาไปส่งก่อนได้อย่างนั้นนะ
จังเมื่อบ่
เอาไปส่งก่อนจังมื้อข่อยสิให้รับไปส่งก่อนจังมื้อเพราะว่าข่อยเป็นคนไปยืมน้ำ
เบาลิ
น้ำกัน
ฮู้บ่เฮือนเรา
โอ้แล้วข่อยไปยืมน้ำกัน
เอาเอาใส่รถจักรไปค่อยว่า
ใส่รถจักรไปไปได้
สายสายมันนี่นะ
เออใส่รถจักรไปใช่นะ
อ่า
เนาะ
จักกะ บ่เถิดแบกแล้วก็ผู้หนึงก็ขับรถจักรไป
อ่าไป
แม่น
ได้คือกัน
ผู้ดีนั่นกะ
แม่นจึงไว้แน่
รถจักรชวนบ่าวคำไผไปนำกัน
หรือว่าซ่อนเทียบรถก็ได้
จนจักจักได้แบกยางบ่
แบกบ่ได้
บ่จักแบกแบกขี่รถแบกขี่รถบ่ได้บ่
แบกได้บ่ แบกขี่รถบ่ได้แต่ว่า
แบกกิโลนะ
แม่น มันยากบ่
บ่ได้ดอกมันยาก
มันยากอันนี้
โอ้ฉันแบกยากคือเก่าได้ซะเนาะ
ไม่ได้ว่าให้เราย่างไป
อย่างให้เรารับธงไปนี้
แม่น
มันสิง่าย
ไกลแต่บ่บ่เถิดบ่ได้ไกลไปติ
จะหน่อยพาล่มบัดจักฮักเพไปนี่สิยาก
นี่ภาคทุ่งนาเนี่ย
ขี่รถจักร
เพราะว่า
มันอยู่หิมตรงหน้าอยู่
เฮาไปยืมเพิ่นมาเฮาก็ต้องไปส่งให้เพิ่นให้เรียบร้อยซะก่อนก่อนสิไปก่อนสิกลับทางใดเนาะเบาเนาะ
แม่น
สายน้ำสายในบ่โอก็ไป
แม่หยังมันแฮมมา
ส่งเพิ่นนั่นแหล้ว ผม
เอา
คอเลยแท้
มุกขอบใจเพิ่น
บ้านนี่ ถือว่านั่นเนาะ
พอสมควรแล้วบ่
พอสมควรแล้ว
ใช้ทิน
ที่ให้ไอ้เทิดไปไปส่งเดี๋ยวนี้ไหนไอ้เทิดไปไปส่งน้ำกันนี่ข่อยก็สิขี่รถอ่าเอาสายยางไปเนาะจะพอดีรัดกันจะพูดเลยเด้อ
สาย
จะเอาตัวมันง่ายก็ได้ท่อท่อเอาป้าให้เขาเอาไปลำลังก็ได้นะมันยาก
ข่อยสายยางนี่แล้วข่อยจะเอาสายยางนั้น
อืม ท่อเขียวหั่นนะ
ท่อเขียว
อืมมันยันแก้วถือยากเขาถือ
เออ
ไปน้ำลัง
โอ้นี่แหละ
บ่ บ่แล้วนี่ให้เบาคำไพ่หรือว่าบอสก็ได้
เราก็ยัน
บ่ได้
เอาไปน้ำกัน
ข่อยถือก็ได้นะ
ไปน้ำกันโลดเนาะ
ข่อยถือก็ได้
บ่ได้ล่มฮะ
บ่ล้มถ้าค่อยดีถือมา
แม่นอยู่เจ้าถือมาสายน้ำบัด
สายน้ำเจ้าบ่ได้เอามาเช้านี่
นายบ้านเพิ่นเอามา
ใช่ทั้งนั้น
ใส่หนัก
ไปไปไปเอาใส่ลองเบิ่งถ้ากล้าบ่ได้แล้วค่อยสิไปน้ำ
ได้นะ
บ่โอเก่งจังเลย
ข่อยอย่ามาเก่งกับข่อยเด้เจ้าหน่อยลบ
ข่อยบ่เก่งนำได้เนาะ
ข่อยบ่เก่งนำเด้
โอเคตู้
แม่นให้บ่ได้
อยู่ดีมีแห้งได้ตู้เด้ออยู่ดีกินแซ่บอยู่แจกกินนัวเด้อ นอนดับมาได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เงินแสนที่ซอยปลา
ค่อยสิจบคลิปแล้วได้สิบแปดนาทีแล้วเนาะ เอา
เอาพูนพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เทิดกำลังสิเอาจักรไปส่งแบกจักรไปส่งหั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นแบกไปส่งลัดไปส่งอยู่นี่แหละอยู่หิมทุ่งนานี่พี่น้องเฮือนเพิ่นเนาะเพราะว่าสิแบกขี่รถบัดแบกบ่ได้หรอกมันยากมันหนัก ทางเบาลิสิเอาทรายไปส่ง เนาะพี่น้องเอ้ยจะได้ก็ต้องขอขอบมุกขอบใจทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะพี่น้องเอ้ยที่ว่าเพิ่น อ่าเมตตาเนาะพี่น้องเอ้ยเห็นให้โอกาสบ่าวเทิดสบายอีกครั้งพี่น้องเนาะเจ้านำเจ้านายให้จนเชิดชินชมบูรณ์ว่าซั่นซะ เนาะโอเคพี่น้องกันใดก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่และ เอฟ ซี เบอร์ทุกผู้สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชม และให้กำลังใจเนาะพี่น้องเอ้ยจังใดก็ต้องขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรง เบิดสุขสู่คนเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขสู่คนสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง